ก่อ EP สองครับศีลจิตติมติติเชโยเชยสิทธิมหิทธิมหุกุณาปาริมิตปุญญาทิกรัสสะสัพนตาริยะนิวารณะสัมมทัสสะขวตัวตตระตสัมมาสัมพุทธัสัตถวัตติงสมัม an มาหับปิสสารานุภาเวนะอสิตายานุภยัญชนะนุภาเวนะอตุตตระสมังสัตตะมังขะรานุภาเวนะฌพัน นารังสีอนุภาเวนะเกตุมารอนุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปารมัตาปารมิตานุภาเวนะสิระสมาธิปัญญานุภาเวนะปุทานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยยรธรรมานุภาเวนะจตุรัสสิติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะนวโรกุตตารธรรมานุภาเวนะอัฏฐังขิกามคานุภาเวนะอัฏฐ สมปติยานุภาเวนะชารพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะยานุภาเวนะทัสภาระายานุภาเวนะสัพพัญญุตติยานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพัพพปริตานุภาเวนะรัตนตัยัสสารานุภาเวนะตุยังสัพพโรกะโสขุปัฏถวะทุกขโทมนาสตุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายปิวินาสันตุ สัพพสังกปาตุยหังสมิทชนตุทีคาย,ยุตายตาตุยหังหุตุสตาวัฏสะชีเวนะสมังคิโกหุตุสปัปทาอากาศะปภัพตาวะนะภูมิคังคารมหาสมัตสมุทธ,ธาอรักกาเทวตาสตาตุม,มิอนุรักษ์ันตุ ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพท์ปฏิวัตาสัพพ์ปุถานุภาเวนัสธาสุทธิภาวตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพท์ปฏิวัตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสุทธิภาวะตุเตภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพท์ปฏิวัตาสัพพสังขานุภาเวนัสธาสุทธิภาวตุเตนักขตย์ยขปุปนักขัตย์ยขปุตานัปปะข้าฮานิวาลานาปิตาสานุภาเวนันตาวัติสังุปัทเวนักขตย์ยขปุตานั่ง Bapa kahani walana pelita sanu pame na han tawate sanggu patwe na khataya kaputara ang bapa kahani walana pelita sanu pame na han tawate sanggu patwe. Sepuluh khatikaratakatha ati tang na na wakemey ya na pati kangkia na katang ya ta ti tam payi nantang patanja na katang patjupan nancyo thamang tata tata wipatati asang hiang asang kupang tang witanak manu. พระรูหยเยยอัทอเชวะจิตจามาตปังโกชัญยามร,รังสุเวนะหิโนสังขอรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงโออโหรัตตามะดันทิตังตังเวพภเทกรัตโตติสันตุอขิกกเตมุนีติจิกิตอภินหะปัญจเวกขณะปาธะ ชราธรรมโมหม,โมหิชรังอนตัตติโตพยาธิธรรมโมมหิพยาธิานัตติโตมรณะธรรมโมมหิมรณะอนัตติโตสัพเพหิเมปิเย,ยหิปนาปีหินาภาโววินาภาโวกัมมัสโกมหิกัมมาทายาโตกัมมโยนิกัมมัปนตุกัมมปัมมปฏิสละโนยังกัมมังปริสามิกัลยาณังวาปะปังวาตัสสะทายาโทอภิวัตภวิสสามิเอวังอัมห,หิหิอภินหังปัญจะเวกิตตพังสิบแปด พรมวิหารเมตตาใหญ่เอวัณเม,มสตังเอกังสมยังพระกวาสาวติยังมิหารจิเฉตวรณีอนาถะพินทิกัสอารามิตาดารโคพระกวาพิกุลอมันเตศีพิกโวตีพัตเตนเตศีพิกคูวพระวตโตปัจจโสสุงพระกวา่าอิตทวโธจามีตายะพิกเวเจตุมุติยาสิวิตายะภา,าวิตายะ อริตายะยานิกตายยะวัจุตายะวิจิตายะปริจิตายยะสุสัมาระาัยเอกาทัสานิสังสาปาติกังคัปเตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติปะณะปะปังจุปินังปัสติมนุษย์าปิโยโหติอมนุษสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสัยอัคีวาวิสังวาสทังวะกรมติตุวตังกิตังสมาธิติมุขาวันโนวิปัสสีทติ อัสัมรุณโหการังกโรติอุตตริงอัปปติวัวิชันโตพรหมโรกูปโคโหติเมตายภิกขเวเจโตมุตติยาเสวิตายภวิตายโิกตายยานิกตายุกตายอนุจิตายปริจิตายสุารตายอิเอกาทสานิสสาปาติกขาอติ

कथ में पचहानोतिशोनाणाम के मुक्ति सफे सताभय पचा दुखीत नृहंत सफे पान वेलाभय पचा दुखे तृहंत सफे पुता अभय पचा दुखी तंग सफे बुकला विला अभय वृक्षा जुखिये तन गृहन सफे अतफव अपना विला अभवचा चुखिये तन गृहनो धीमे प्रजह कालीतिशोपनामेंता चेतम ही सतहा काली सोपटनामे तेतम सफाई थीला अभय पक्षाणिका दुखी तन गृहन सफे पुलिस विला अभय वेला दुखी तन गृहतंत सफे अलिया अविला अभिका अनालिया तरंग्रियंत सफे अनलिया अविला अभय वृक्षा चुखे तरंग्रह देवा बेला

pula sayatacita ahanta ahanta pri ahan kita melihattu

सफे पुलथीयासाह पानवेला अभ्यक्ष का सुखेतना गृहंत सफे पचीमा यतिहाय पानिला अभिया पृच्छा सुखी तृहणन थफे उतला यतिहाय पान अविला अभ्यपक्षा का दुखेतना गृहंत सफे सकीना साय पान अभ्यपक्षा निखे तृहन सफे उपरी पुलथी मत अनुचि साय पान वेला अभवच्चा सुखेतना गृहंत सफे पचीमा युचि साय पाना वेला अभचा सुखी तंग गृह सफे उतराय अनुति सायपना वेला अभिवृक्षाणुकेतन गृह सफे कक्षिनाय अनुति सायपना वेला अभवृक्षा खाचु खेतन गृहतंत सफेदी माया थायला अभयक्षा खास केतन गृहंत सफे उपली मायापना विलाअभवृक्षाणसु कत सफे पुथी मयती चाहपुता वेला अभवृक्षाणिका केतन गृहन सफे पक्षी मयति साय पूता वेला अभिजात गृह सप्पेत साये पुता वेला अभय पचा का दुखीर्तन गृहंत सपे नाती पुता वेला अभिप्रिचा दुखीर्तन गृहंत सप्पे पुराचि चाहपुता वेला अभयप्रचा दुखीर्तन गृहंत सपे पर चीमा अनि चाहिए पूता वेला अभिचा का दुखीर्तना गृहंत สัพเพอุตลายะอนุ an สิสายะปุตาเวลาพระยปจญญาในกาสุขีตนังเรียนตุ an สัพเพทักขีนายะอนุสิสายะปุตาเวลาพระยปจญญาในกาสุขีตนังเรียนตุสัพเพธิมายะทิสายะปุตาเวลาพระยปจญญาในกาสุขีตนังเรียนตุสัพเพปริมายะทิสายะปุตาเวลาพระยปจญญาในกาสุขีตนังเรียนตุ सफे पुलथी म यति साहय बुकला अवैला अभवचानिक दुखीतन ग्रियंत सफे पथि महुकला अवैला अभवचानिक दुखीतन ग्रियंत सफे उतला यति साहबुकला अवैला अभवचानिक दुखीतना सफेदि यति साय बुकला अवैलाअा दुखीतन ग्रियंत सफे पुथथी मनु साहबुकला अवैला अभियाचा दुखीत नियंहं สพิปชิมายะอนุทิสายะบุกราเวลาพระิัานิกาจุกีตะนังบริหารตัวสพตลายะอนุทิสายะปุกกราเวลาพระิชานิกาจุกีตนังเ่นตัวเพทักกนายะอนุทิสายะบุกกราเวลาพระิชานิกาจุกีตนังบริหารตัวสพิเหติมายะติสายะบุกราเวลาพระิานิกาจุกีตนังบริหาตั สัป er ุปลิมายาติสายญบุคลาเวลาพระเจ้าณิญากาสุขีตะนังบริหารตัวสัพเพปุลติมายาติสายอัตาภวปริยาปนาเวลาพระเจ้าณิญากาสุขีตะนังบริหารตัวสัพเพปจิมายาติสายอัตาภวปริยาปนาเวลาพระเจ้าณิญากาสุขีตะนังบริหารตัวสัพเพอุตตรายญาติสายอัตาภวปริยาปนาเวลาพระเจ้าณิญากาสุขีตะนังบริหารตัว สัพีทักขีนายะติสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิวิชานิการสุขีตนังดิันตุสัพภีปุรติมายะนุติสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิปิชานิการสุขีตนังดิฮันตุสัพภีปจิมายะอนุติสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิปิชานิการสุขีตนังดิฮันตุสัพภีปจตมายะนุติสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิปิชานิการสุขีตนังดิฮันตุสัพีทัคขีนายะนุติสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิปิชานิการสุขีตนังดิฮันตุ ภติมายะิสายะอัตตภาวะปริยปนาเวลาอภิพจาณิกาสุขีตังเรนตุสภิปริมายะทิศายะอัตตภาวปริยปนาเวลาอภิพชาณิกาสุขีตังิหาตุสภาปุรติมายะิสายะอิิโยเวลาาภิพิาณิกาสุขีตังเลียนตุสภาปิมายะิศายะอิิโยเวลาอภิพชาณิกาสุขีตังเลียนตุสภาอุิลายะทิสายะอิตโยเวลาอภิพชาณิกาสุขีตังบริหารนตุ สภาปุรัติมายาอนุทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระนักรเรียนตุสภาปัจกิมายาอนุทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระหนักริรียนตุสภาอุตรายาอนุทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระนักรเรียนตุสภาทักกิณายาอนุทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระนักรเรียนตุสภาเหติมายาทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระหนักริรียนตุสภาปริมายาทิศายาอิทิโยเวลาพระิจารณาจุคิดตระหนักรเรียนตุ สัพพพปัติมายติสายะปุริสาเวลาพระยาปรชานิการจุขีตรนังบริหารตุสัพพพปัติมายติสายะปุริสาเวลาพระยาปรชานิการจุขีตรนังบริหารตุสัพเพอุตระายติสายะปุริสาเวลาพระยาปรชานิการจุขีตรนังบริหารตุสัพพพทักขิณายติสายะปุริสาเวลาพระยาปรชานิการจุขีตรนังบริหารตุสัพพพ थकिनयति साय पुलिस साहब वृचा का सुखुखे तन बुढ़ सफे पुतिमा अनुदिचायलिशाह सफे तत्मायानिचायलिशा विरा फल तन बुंतु सफेद अनुजाया पुलिस सालाफल तनांग सफेदिनाय पुलिस सालाफे चा जुखिये तन बृिहा सफे तीमा पुलिस सालाफल पचा का सुखिये तना सफे उपरी मिय पुलिस साहब वेला अभिविचा खजु खेतन मृियंत सफे पुथ थी मायती साय अलिया उला अभिचा खजु खेतन मृहंत सफेजी मायति साया अलियाया उला अभिचा खजुखेतन मृहंत सफे उतला साय अलिया उवेला अभिजापचानी खुख खेतन तो ब्रिवन सफे थकीय साय अलिया उला अभिजापचा खजु खेतन मृिहंत सफे पुथ थिमाया अति साय अलियावैला अभियाप चाजुख खेतन गृहंत सफे पची माया अनु साया अलिया अवेला अफज पचा खा सुखियेहत सफे उतलायानु साया अलिया अवेला अफज पचाखी तनंग्रिहत सफे तीनाया सायालीयावेलाफजा निका चुखियंत सफे ती माया थियावेलाखा चुखियंत सफे उपरी माया थी सायालिया अवेला सफे पुदी माया चाह अना वेला अफ्रे बचा खा सुखी तनंग्रे हंतु सफ़े पी मा अनालिया वेला अफ्रे बचा खा झुकी तनंग्रे सफ़े तला याथि चाहिया अनालिया वेला अफ्रे हप चाखा झुकिये तनब्री हंतु सफ़े तकी ना अनालिया वेला अफ्रे हप चाख झुखिए सफ़े पुलिमा अनधि साय आनलिया अवेला अफान का झुखिये तनंग्री हंतो सफ़े माया अनुधिय आनलिया अवेला अफान का झुखिये तनंग्रे हंतु सफ़े उ अनालिया अवेला अफे बचा का झुखिए तनंग्रे हंतो सफेद अवेला अफे चा झुखिए हंतो माया अवेला का हंतो माया अवेला ปจานิการสุขีตนังบริหารตัวสภีปุริติมายาทิสายยะเทวาเวลาอภิปจานิการสุขีตนังบริหารตัวสภีปชิมายาทิสายยะเทวาเวลาอภิปจานิการสุขีตนังบริหารตัวสภีตะลายทิสายยะเทวาเวลาอภิปจานิการสุขีตนังบริหารตัวสภีเทกชินา ยะทิสายะเทวาเวลาพระเจ้าในการจุท ah. <M oth. S 1> ิศตนังบริหารตุสเปีปรลิปุรัตถิมายะทิมนุทิสายะเทวาเวลาพระเจ้าในการจุทิศตนังบริหานตุสเปียร์ปทิมายะนุทิสายะเทวาเวลาพระเจ้าในการจุทิศตนังบริหานันตุ सफे उतलाय नुचि वेला अफप्रचा खज कीर्तन गृह सफेद तकिनाया नुचि वेला अफ्रचारा खजुर्तन गृहंत सफेदी माया ताते वेला अफाखु खीर्तन गृहंत सफे उपरी माया वेला अफप्रचा खजु कीर्तन गृहंत สเปีรัมายิสายมนุษาเวลาเผชประชาในกาสุขีตนังบริหารตัวสพปียัจธิมายิศายมนุษาเวลาเผชปัะชาในการสุขีตนังบริหารตัวสเพอตายิสายมนุษาเวลาเผชประานนกาสุขีตนังบริหารตัวสเพียตกขีนายิศายมนุษาเวลาเผชประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสเปีพรัฐมายานุติสายมนุษาเวลาเผชประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสพปียัจฉิมายานุติศายมนุษาเวลาเผชประชานิกาสุขีตนังบริหารตัว เวลาพระยาประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสเปรฤติมายะทิสายะมนุษย์เวลาพระยาประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสเปติมายะทิสายะมนุษย์เวลาพระยาประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสเปบริมายะทิสายะวินิปปติกาเวลาพระยาประชานิกาสุขีตนังบริหารตัวสัพเพปริมายะทิสายะวินิปปติกาเวลาพระยาประชานิกาสุขีตนังบริหารตัว सपे का का तो सफे उतलायति साय विनीपति का वेला अभय पचा निखा सुखिए तनंग ब्रेहंत सफे थकी नायति साय विनीपति का वेला अभय पचा निखा सुखिए तनंग ब्रेहंत सफे पुरा थी माय अनुति साय विनीपति का वेला अभय पचा निखा सुखिए सफे पचीमाया पति का वेला अफे बचान का झुखिए तनंग हंतु सफे उतलायाचानिका झुकीिये हंतु सफेनायानंग बड़ी हंतु सफे धीमा थी सायि पति का वेला अफे बचानिका झुकीिये तनंग बड़ी हंतु सफे उपली पदिका बेला अफे बचानिका झुकीिए तनंगो ती อิมีเหตุสหการิเหตุจิสาพฒนาเมตตาเจตุลมุติสเพสังสตานังปีละนังวัชชตวะอภีละนายอุปาคาตังวัชชตวะอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชชตวะอสันตาเปนะปริยะปริยาทานังวัชชตวะอปาริยาทานีนะวิเหสังวัชชตวะอวิเฮสายะสเพสสตาอเวลิโนหงตุมาววลิโนสุกิโนหตุมาทุกิโนสุขิตตาหงตุมา ทุกิตาติอิเมหิอัตหการหิสเพสัตาเมตาญาติเมตาตังธรรมังเจตายาติติเจโตสภพระยาปาทะปริยุทธานิหิมุจติติวิมุตติเมตาจาเจโตมุตติจาิเมตาเจโตมุตติเมตาพรมมวิหารภาวนานิชิตาสิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเนิทุกขพยาปตาปานิ ชนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาโกหตุสพัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมหิหิสัมปทังบุญญสัมปังสพัพเพเทวานุโมทันตุสพัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะเสียรังรักขันตุสพัพตาภาวนาพิลาตาโนตุขัดฉันตุเทวตาคตา Sapih putar perpatar perciikanan cahyang pahang ahantanan cattician alakang pertami saboso. Sapih putar perpatar perciikanan cahyang pahang ahantanan cattician alakang pertami saboso. Sapih putar perpatar perciikanan cahyang pahang ahantanan cattician alakang pertami saboso. สัพพิปุทาปรปตาปฏิจจการันจะยงพอลงอหันตานันจติเชนารังพมีสัพพสูสัพพิปุทาปรปตาปฏิจการันจะยังพอลงอรหันตานันจติเชี่ยนารักังพันตามีสัพพสู สัพพุทธาปรัปัตตาปจิกานันจะยังพรนังอรันตานันจติเชนอังังพระธมิสสภพุธาปรัปัตจกานันจะยังพรังอรนตานันจติเชนอละงังพัะธมิสสภพุทธาปรับปัตตาปจิกานันจะยังพรนางอรันตนันจติเชนอละังพันธมิสัพพโสธาปรอบปาพแห่งนัภจาพรัอธิษฐานอนุภาพแน่ลงควานมิสียรแลทอานรังส์แห่งการบูชาพระตนัตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริท์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคแต่ลาภนทุกภัยเจริญเจริญและขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวของเ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทเทววาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดเสียมนลและ ถ้ามาเหล่านี้เมื่ออโ,โมธนาและวปวดอาํานวยพรให้แก่ข้าปเจ้าและวัตถุมงคลปิตาย,ยอดเทธีเรียนยอดเทธีเรียนไว้ครูหอแกหรือเรียนมหาจักรรรดิยอดรวยตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแผ่งพระปริศจงสำเร็จสก,ทกิทุบการเทอน